สวัสดีค่ะ พบกับ Maitao Channel อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเล่าถึงข่าวนะคะ ของกระทรวงแรงงานค่ะ จับมือภาคเอกชนสร้างโอกาส มีงานทำให้คนพิการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยตั้งเป้าหมายคนพิการมีงานทำเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นข่าวจากรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะคะ สั่งรุกสถานประกอบการเตรียมความพร้อมจ้างคนพิการเชิงสังคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กระทรวงแรงงานรุกพบสถานประกอบการภาคเอกชน ส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคม สร้างโอกาสมีงานทำให้คนพิการ มีงานทำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมาย หนึ่งพันสองร้อย คน โดยทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านได้กล่าวว่า ท่านให้ความสำคัญกับโครงการจ้างงานคนพิการ เชิงสังคม ประเภทการจ้างเหมาบริการ โดยท่านได้มอบหมายให้กรมการจัดหางาน เชิญชวนนายจ้างหรือสถานประกอบการ ที่ส่งเงินเข้ากองทุน ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตามมาตรา สามสิบสี่ ให้ดำเนินการให้สิทธิ์แก่คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการ ตามมาตรา สามสิบห้า โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายการจ้างงานเชิงสังคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้จำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน เพิ่มขึ้นจากเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำหนดไว้ หนึ่งพัน คน หรือเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยขณะนี้ได้ขอความร่วมมือจากสถานประกอบการภาคเอกชนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แห่ง ที่เคยให้สิทธิ์คนพิการตามโครงการจ้างงานคนพิการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน เข้าร่วมโครงการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมประเภทจ้างเหมาบริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะที่ฟังข่าวที่ทาง Maitao Channel นำเสนอสักครู่นะคะ ก็อาจจะยังงงๆค่ะว่าเอ๊ะการจ้างงานคนพิการมาตรา สามสิบสี่ คืออะไร การจ้างงานมาตรา สามสิบห้า คืออะไร และการจ้างงานทางสังคมเป็นแบบไหนนะคะ คลิปนี้ทาง Maitao Channel นะคะ ก็ได้ไปศึกษามานะคะ อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดหรืออาจจะไม่ได้แบบครอบคลุมทั้งหมดนะคะ แต่ก็จะขออธิบายแบบพอให้เพื่อนๆคนพิการที่ยังไม่ทราบนะคะ ได้พอทราบบ้างนะคะ สำหรับการจ้างงานคนพิการนะคะ ก็จะมีอยู่ สาม มาตรานะคะ ตามกฎหมายแล้วนะคะ ก็คือมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบสี่ และมาตรา สามสิบห้า นะคะ ซึ่งทั้ง สาม ข้อหรือ สาม มาตรานี้นะคะ มาจากกฎหมายคนพิการนะคะ ก็คือพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และก็เกี่ยวเนื่องกับกฎกระทรวงของกระทรวงแรงงานนะคะ ในการกำหนดจำนวนคนพิการที่สถานประกอบการจะต้องรับเข้าทำงานค่ะ ก็เรียกได้ว่านำกฎหมายมาช่วยในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับคนพิการนะคะ อย่างเรื่องกฎกระทรวงของกระทรวงแรงงานในการกำหนดจำนวนคนพิการที่สถานประกอบการต้องรับเข้าทำงานนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับสถานประกอบการที่มีลูกจ้าง หนึ่งร้อย คนนะคะ จะต้องรับคนพิการเข้าทำงานอย่างน้อยหนึ่งคนค่ะ แต่ถ้าสถานประกอบการหรือบริษัทไหนมีลูกจ้างตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนขึ้นไป ก็จะต้องรับเพิ่มเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ก็คือรับเป็นสองคนนะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะลดหลั่นกันไปตามจำนวนพนักงานปกติในสถานประกอบการนั้นนะคะ ถึงแม้ว่ากฎหมายเขาจะกำหนดให้สถานประกอบการหรือนายจ้างต้องรับคนพิการเข้าทำงานตามอัตราส่วนของพนักงานปกตินะคะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าสถานประกอบการเขาจะต้องรับคนพิการทุกคนหรือทุกรายที่เดินเข้าไปสมัครงานกับเขานะคะ เพราะสถานประกอบการก็ประกอบกิจการแตกต่างกันไปนะคะ บางสถานประกอบการอาจจะเป็นโรงงานอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่เหมาะกับคนพิการที่มีความพิการอีกประเภทหนึ่ง และบางที่ก็อาจจะไม่เหมาะกับคนพิการที่มีลักษณะความพิการอีกประเภทหนึ่ง อย่างนี้นะคะ ตรงนี้เขาจึงได้กำหนดการจ้างงานคนพิการออกมาเป็นสามมาตราด้วยกันนะคะ เพื่อจะได้เป็นทางเลือกในการจ้างงานสำหรับนายจ้างหรือสถานประกอบการ และเป็นการเพิ่มโอกาสในการมีงานทำให้กับคนพิการด้วยค่ะ การจ้างงานประเภทแรกก็คือการจ้างงานตามมาตรา สามสิบสาม ค่ะ ก็คือนายจ้างรับคนพิการเข้าทำงานในสถานประกอบการปกติค่ะ คือไปทำงานที่บริษัทหรือสถานประกอบการนั้นๆ แล้วมีการจ่ายเงินเดือน มีการจ่ายสวัสดิการประกันสังคมให้กับคนพิการเหมือนกับลูกจ้างคนปกติ และค่าแรงถึงแม้จะเป็นคนพิการนะคะ ก็ต้องได้รับตามกฎหมายแรงงานเช่นกันค่ะ ส่วนมาตรา สามสิบสี่ ก็คือ นายจ้างที่ไม่ประสงค์จ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบสาม หรือการจ้างเข้าไปทำงานในสถานประกอบการโดยตรง หรือไม่ประสงค์จ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบห้า ก็จะต้องส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ เพื่อที่จะให้ทางกองทุนนำไปใช้ประโยชน์สำหรับคนพิการนะคะ สำหรับการจ้างงานในมาตรา สามสิบห้า นะคะ นั่นก็คือการให้สัมปทานนะคะ ในเรื่องของการให้สิทธิ์แก่คนพิการ หรือผู้ดูแลคนพิการให้ได้ใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินในการประกอบอาชีพนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ เรื่องการจัดสถานที่จำหน่ายสินค้าหรือบริการนะคะ การจัดจ้างเหมาช่วงงานหรือจ้างเหมาบริการ การฝึกงาน การจัดให้มีอุปกรณ์ หมายความว่าจัดให้มีอุปกรณ์ช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวก ซึ่งเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ให้แก่คนพิการได้ใช้ประโยชน์ประกอบอาชีพนะคะ และก็การจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ อย่างเช่นนะคะ ติดตั้งนะคะ หรือดัดแปลงเครื่องมือเครื่องใช้ในอาคารหรือสถานที่เพื่อให้คนพิการเข้าถึงประโยชน์ในการประกอบอาชีพนะคะ และก็อีกประเภทหนึ่งก็คือการจัดให้มีล่ามภาษามือ การช่วยเหลืออื่นใดให้แก่คนพิการนะคะ ตามข่าวของกระทรวงแรงงานนะคะ ทางกระทรวงแรงงานนะคะ เขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของการจ้างงานตามมาตรา สามสิบห้า หรือการจ้างเหมาบริการนะคะ โดยจ้างงานเชิงสังคมก็คือการจ้างงานให้ทำงานอยู่ในสถานที่ที่ใกล้บ้านและเป็นสถานที่ที่ อ่า อย่างเช่นหน่วยงานราชการนะคะ อย่างเช่นตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ตำแหน่งพนักงานทั่วไปนะคะ หรือทางองค์การบริหารส่วนตำบล โรงเรียนหรือศูนย์เด็กเล็กนะคะ ที่ว่าการอำเภอ หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลประจำอำเภอประจำจังหวัดนะคะ ซึ่งก็จะมีคนพิการที่ได้รับการจ้างงานจากสถานประกอบการ อาจจะเป็นสถานประกอบการที่อยู่ในตัวเมือง หรือสถานประกอบการที่อยู่ในจังหวัดใหญ่ๆนะคะ เช่นกรุงเทพมหานคร สมุทรสาครนะคะ ซึ่ง สามารถที่จะจ้างงานคนพิการให้ทำงานอยู่ในพื้นที่ที่คนพิการอาศัยอยู่ได้นะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนพิการนะคะ ที่จะได้มีโอกาสได้รับการจ้างงานนะคะ เพิ่มอีกนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทั้งนี้นะคะก็ต้องติดตามข่าวสารนะคะ จากกระทรวงแรงงานนะคะ อีกนะคะว่าเขาจะมีมาตรการช่วยเหลือในเรื่องของการจ้างงานคนพิการไปในทิศทางใดอีกนะคะ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทาง Maitao Channel ทุกคลิปมานะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจและติดตามข่าวสารดีๆ จากทาง Maitao Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ